เป็นชาบูที่แบบเป็นเน้นกินคนเดียวก็คือแบบ personal pot มาคนเดียวก็ทานได้อะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ เมื่อเอากระทะมาตั้งแล้วนะครับโอ้ดูสิน่ากินมากเลย อืม ฟินมาก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ปอนพงเทพนะครับ วันนี้ปอนมาอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานจอดรถนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปทานชาบูกันนะครับ ซึ่งชาบูอันเนี้ยเขาเพิ่งเปิดใหม่เลยทุกคน แล้วก็เป็นชาบูที่แบบเป็นเน้นกินคนเดียวก็คือแบบ personal pot มาคนเดียวก็ทานได้อะปกติเราไปกินชาบูอะก็คือเราจะไปกันหลายคนใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือแบบถ้าสมมติอยากกินคนเดียวอะไปนั่งโต๊ะหลายคนก็จะดูเหงาเงาๆเนาะก็จะดูเหงาเงาๆเนาะอันนี้ก็แบบเราไปนั่งกินคนเดียวได้เลย แล้วก็เขาจะแยกเป็นแบบหม้อใครหม้อมันเลย แล้วหม้อของเขาอะก็คือเป็นโซนของเราเลยนะทุกคน ร้านเนี้ยคือร้าน Hitori Shabu นะทุกคน เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูว่าร้านเนี้ยดียังไงนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นอะไรเอ่ย อยู่ที่ชั้นสองเนาะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น สอง แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปที่ชั้น G นะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ชั้น G อยู่ตรงข้ามกับ เอ็ม เค นะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้าน Hitori Shabu แล้วนะครับ ก็คือเป็นร้านที่เราจะมากินวันนี้นะครับ วันนี้เรามากับเจออฟนะครับที่อยู่ในคลิปผัดไทยไฟทะลุของเรานะครับ แล้วก็พี่ไอซ์นะครับวันนี้พี่ไอซ์มาจากเมืองเพชรบุรีเลยนะครับเราก็จะมากินชาบูด้วยกันนะครับร้านเนี้ยเขาเป็นเครือของมากุโระนะทุกคนเขาใช้เนื้อวัวที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและฝรั่งเศสนะครับเนื้อที่นำเข้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อวัวสายพันธุ์อากิตะ เอ ห้า นะทุกคนมาจากเมืองอากิตะประเทศญี่ปุ่น เนื้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคิวชู เอฟ วัน เป็นเนื้อลูกครึ่งวากิวจากเกาะคิวชูนะทุกคนส่วนเนื้อที่นำเข้าจากฝรั่งเศสนะก็คือเนื้อสายพันธุ์ชาโลเลนะทุกคนมีต้นกำเนิดมาจากเมืองชาโลประเทศฝรั่งเศสนะคือร้านเนี้ยปอนเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วแบบเป็นร้านชาบูที่ติดใจมากๆ ปกติก็จะกินชาบูแบบรวมๆกันหลายๆคนเนาะแต่อันเนี้ยก็คือแบบเป็นแยกหม้อวัตถุดิบของเขาแล้วก็ตัวเนื้อของเขาเนี่ยคือพรีเมียมมากๆเลยปกติปอนมาเนี่ยก็จะกินเป็นเนื้อหมูคุโรบุตะก็มีเป็นเซตแล้วก็เขาจะให้เพิ่มเป็น à la carte ได้เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูเมนูกันนะครับไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับที่นั่งของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นนั่งเรียงกันเหมือนแบบเรียงหน้ากระดานนะส่วนด้านหลังปอนเนี่ยที่เห็นเขากำลังแบบแล่เนื้อกันเนี่ยก็คือแล่เนื้อกลางๆร้านเลยนะทุกคนแล่กันให้เห็นตรงนี้เลยนะครับปอนเข้ามาเนี่ยก็คือจะกินเป็นหมูอย่างเดียวเพราะว่าปอนไม่กินเนื้ออยู่แล้ว ส่วนคนอื่นอ่ะก็มีกินเนื้อบ้างนะครับอันนี้เขาก็จะมีน้ำซุปให้เราเลือกด้วยกันทั้งหมดห้าซุปด้วยกันนะทุกคนก็จะมีเป็นซุปฮิโตรินะครับแล้วก็ซุปคอมบุซุปทงคัตสึทาโร่นะซุปทัฟเฟิลแล้วก็จะเป็นสุกี้ยากินะปอนมาครั้งก่อนนะก็คือกินเป็นสุกี้ยากิแล้วรู้สึกว่าถูกใจ คือที่เนี่ยเขามีเคล็ดลับของเขาก็คือแบบทำสุกี้ยากิเป็นเหมือนแบบคาราเมลเขาก็จะมีสูตรเขานะทุกคน เดี๋ยวปอนจะลองทำให้ดูนะว่าทำยังไงกันนะครับ ผมเอาเป็นชุดหมูคุโรบุตะนะครับ เอาเป็นซุปสุกี้ยากิครับ ขอเพิ่ม à la carte เป็นคุโรบุตะเหมือนกันนะครับ เครื่องดื่มเอาเป็นชาเขียวเย็นนะครับ ทุกคนน้ำซุปเขาก็จะมีให้เลือก ห้า แบบนะ เมื่อกี้ที่ปอนบอกไป คือเมื่อเราเลือกน้ำซุปแล้วนะครับ ทุกคนแล้วเราก็มาเลือกเป็นเนื้อนะครับ ว่าเราจะทานเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มที่เนื้อวัวก่อน เนื้อวัวก็จะมีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะครับ ก็มีเนื้อชาโลเล่นะ แล้วก็เป็นเนื้อรวมนะครับ เนื้อคิวชู เอฟ วัน เนื้ออากิตะ เอ ห้า นะ เนื้อเนื้อคาโกชิมะ เอ สี่ นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในโซนของแบบเนื้อหมูนะทุกคน เนื้อหมูก็จะมีแบบไอเบริโกนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตหมูรวม แล้วก็จะเป็นคุโรบุตะสันคอนะครับ แล้วก็คุโรบุตะสามชั้นนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเลือกเป็นแบบว่าจะเอาเป็นเซตหรือว่าเป็น à la carte ก็ได้นะครับปอนเนี่ยสั่งเป็นแบบเป็นเซตไปคุโรบุตะแล้วก็เลือกเป็น à la carte เพิ่มเข้าไปนะครับอ๋อเขามีเป็นซีฟู้ดด้วยนะทุกคนซีฟู้ดก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่สั่งเป็น à la carte เนี่ยก็จะมีผักให้เลือกนะทุกคนผักของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายเลย ถ้าสมมุติไม่ชอบแบบเป็นเซตก็คือมาเลือกเป็นผักเฉพาะอย่างก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆ เพิ่มเป็นข้าว เพิ่มเป็นไข่ เป็นเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นข้าวหน้าเนื้อกับหน้าหมูนะครับ ให้เลือกด้วยสำหรับแบบเป็นข้าวแบบที่เป็นจานแยกนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มปอนก็สั่งเป็นชาเขียวเย็นไปโอเคเดี๋ยวเรามารออาหารกันนะครับ
A few minutes later.
ทุกคนตอนนี้เซตที่ปอนสั่งก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้เป็นหม้อเนาะหม้อชาบู แล้วก็จะให้เป็นเนื้อที่เราสั่งมานะครับปอนสั่งเป็นเนื้อหมูคุโรบุตะนะครับตัวนี้เป็นสันคอนะครับแล้วก็ add เพิ่มเป็น à la carte อีกหนึ่งที่ก็คือจะได้มาเป็นสองกระบะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อชาโลเล่นะครับคือในเซตตอนนี้เขาก็จะแถมเป็นอันนี้ด้วยครับทุกคนเป็นหอยเป๋าฮื้อครับตัวใหญ่มากๆเลยหอยเป๋าฮื้อนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ เมื่อเอากระทะมาตั้งแล้วนะครับ เราก็จะทำชาบูคล้ายๆแบบคาราเมลเนาะทุกคนก็คือเป็นแบบกึ่งน้ำแล้วก็กึ่งแห้งนะก็คือเอากระทะเนี่ยมาตั้งที่เตานะครับ แล้วก็กดไฟไปที่ พี สาม หรือ พี สี่ นะทุกคนก็ทำการเอามันหมู อันนี้เขาก็จะให้เป็นมันหมูมาด้วยนะ อันนี้เป็นมันหมูนะครับคล้ายๆหมูกระทะเลย อันนี้ก็คือเอามันหมูเนี่ยมาคั่วในกระทะแบบนี้นะครับ เพื่อให้เกิดเป็นน้ำมันออกมาจากตัวมันหมูนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ในกระทะเลย ต่อมาเขาก็จะให้น้ำตาลทรายมานะครับ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะทุกคนแบบเม็ดใหญ่นะครับเขาก็จะให้เราใส่ไปเนี่ยหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงไปในกระทะเลยแบบนี้นะทุกคน เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ เราก็ทำการแบบเกลี่ยๆนิดนึง คือมันจะให้แบบความหอมแล้วก็ความหวานของตัวมันหมู แล้วก็ตัวน้ำตาลตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบเราได้ทำอาหารไปด้วยเนาะ แล้วก็เขาจะให้เป็นน้ำเป็นน้ำซุกี้ยากินะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวน้ำร้อนนะครับ ก็ระวังนิดนึงอันนี้ร้อน ก็ใส่พร้อมกันได้เลยนะครับ ใส่นิดเดียวนะทุกคนใส่แค่นิดเดียวนะครับเพื่อให้รู้สึกว่าแบบมันมีน้ำขลุกขลิกนะทุกคนต่อมาเราก็เอาหมูจุ่มลงไปอันนี้ปอนสั่งเป็นหมูนะครับไปในนี้เลยคือเหมือนกับกินชาบูที่เป็นแบบชาบูที่เป็นน้ำซุปปกติเลยนะแต่ว่าเนี้ยมันเป็นชาบูที่เป็นแบบชาบูน้ำขลุกขลิกอะทุกคนไม่เคยกินแบบนี้เนาะก็แปลกใหม่ทุกคนอันนี้เขาก็จะมีเป็นใบวิธีการทำให้นะครับเป็นขั้นตอนการทำแบบของร้านเขานะทุกคนอันนี้ก็เป็นสูตรแบบสูตรเฉพาะของเขานะครับเป็นเคล็ดลับถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยก็คือสามารถดูตามใบนี้ได้นะครับถ้าที่โต๊ะไม่มีเนี่ยสามารถขอกับพี่พนักงานได้เลยนะครับอันนี้เขาก็จะมีให้แบบบอกอย่างละเอียดเลยนะครับอันนี้เนื้อหมูของปอก็ได้แล้วนะครับอันนี้คือเนื้อหมูแบบเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยทุกคนแล้วก็แบบหอมมากหอมมากแต่ยังไม่กล้ากินเพราะว่าน่าจะร้อนเอาไปจุ่มไข่นะทุกคนแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นไข่ที่เราได้มาด้วยนะครับนี่นะทุกคนเป็นอย่างนี้ครับโหดูสิน่ากินมากเลย อืม กินมาก อร่อยมากคือหมูนุ่มมากแล้วแบบความน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลที่เราไปทำในกระทะเมื่อกี้กับตัวมันหมูเนี่ยคือแบบดีมากอันนี้ว่าเราชิมคำแรกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่เป็นน้ำตัวสุกี้ยากิกับน้ำที่เป็นน้ำเปล่าที่เขาให้มาเนี่ยลงไปเลยนะครับเราก็จะทานเป็นแบบน้ำซุปแล้วนะทุกคนอันนี้ก็ทานไปแบบชาบูปกติเขาก็จะให้เราลงผักไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เอาลงไปหมดเลยคือในเซตอะทุกคนเขาก็จะมีข้าวให้เราด้วยนะครับคนน้ำจิ้มของเขาอะถ้าเป็นเซตชาบูอะก็จะได้เป็นน้ำจิ้มงาส่วนถ้าเป็นเซตสุกี้เนี่ยก็จะได้เป็นไข่แทนนะทุกแล้วต่อไปเราก็คือเอาหมูลงได้ปกติเหมือนชาบูทั่วไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวปอนขอตัวไปทานชาบูก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ทานชาบูอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับในเซตเนี่ยเขาก็จะมีไอติมชาเขียวให้ด้วยนะครับอันนี้ปอนก็ขอมาเลยหลังจากที่กินชาบูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ไอติมก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ใส่ในถ้วยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปอนจะลองชิมให้ดูนะ นี่เป็นแบบนี้ครับ อืม ดีมาก คือมีกลิ่นชาเขียวแล้วก็เป็นกลิ่นชาเขียวที่ชัดเจนเลย แล้วก็มีความเป็นนมนิดนึงนะครับ คือแบบกินง่ายมากอร่อยมากเลยอ่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปอนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย